Love and care ด้วยรักและห่วงใย
Good Kids เพื่อคุณภาพชีวิตของหนู โดยโรงพยาบาลเด็ก SamitivejJHealthvdo
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่กำลังนึกอยู่ไหมคะว่าเอ๊ะเวลาจะเล่นกับลูกทีนึงก็นึกอยู่ในใจว่าจะเล่นยังไงนะให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะบางทีคิดเยอะเกินไปก็อาจจะงงได้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าจะเล่นกับลูกนะคะจะเล่นอย่างไรกับแพทย์หญิงสุวิมลชีวมงคลค่ะกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพัฒนาการเด็กนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะคุณพ่อคุณแม่จะเล่นกับลูกบางที มีความรู้เยอะก็คิดนู่นคิดนี่นะคะจะเล่นยังไงให้เกิดประโยชน์ตกลงแล้วการเล่นนั้นก็เลยไม่ธรรมชาติ
ค่ะ
จะเล่นอย่างไรดีคะคุณหมอคะ
คำว่าเล่นนะคะ
ค่ะ
มักจะเกิดจากตัวเด็กเอง และต้องสนุก
อืม
นะคะ หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าเราช่วยทำให้ความสนุกเนี่ยมันอยู่ในขอบเขตซะหน่อยนะคะ อย่างเช่นไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายข้าวของไม่ทำร้ายผู้อื่นนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ตอนแรกเลยเวลาเราเล่นกับลูกเนี่ย เรามองซะก่อนเขาอยากเล่นอะไร นะคะ
ค่ะ
ถ้าเด็กยังพาตัวเองไปไม่ถึงเราอุ้มพาไป สังเกตสายตานะคะ มือเขาจับนะคะ ถ้าเขายังไม่แสดงอ่ะคราวนี้แหละเราเป็นคนเลือกมาได้
อืม
แต่ถ้าเขาแสดงปั๊บเราสังเกต
อ่า
มือเราเข้าไปช่วยในกรณีที่น้องยังเอื้อมมือไม่ได้ ถ้าเป็นวัยที่เอื้อมมือได้เขาเริ่มทำแล้วก็ดู แต่ถ้าเขาขว้างเขาเคาะเราก็เอามือจับ ไม่ใช่ค่ะ เรามีหน้าที่เป็นเพียงแค่เพิ่มตัวเลือกของวิธีการเล่น
อืม
ที่ในวัยอย่างขวบกว่านะคะ เล่นอะไรให้มันนะคะ ที่เด็กอยากจะเล่น <laughs> เล่นอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเล่น
<laughs>
ชุดทานอาหารนะคะ สมมุติเทน้ำดื่มนะคะหรือว่าอาจจะมีค้อนตอกตะปูนะคะ
อืม
เวลาที่ เราอาจจะเก็บของเด็กมาช่วยเก็บ พวกนี้ก็คือการเล่นเหมือนกัน วัย2 ขวบขึ้นไปตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหรูหราเล่นกันได้เยอะขึ้น เด็กบางคนแค่ ปากกา
ค่ะ
ของเขาก็อาจจะกลายไปเป็นคทาหรือกลายไปเป็นแบบนี่นะครับเป็นต้นไม้อะไรเขาก็ได้
<laughs>
หรือแม้กระทั่งใช้ปากเล่าเรื่อยๆ3
อืมค่ะ
ขวบกว่านี้เล่นละครไปเลย
อืม
แล้วเขาอยากให้เรามีส่วนร่วมละ นะคะฉะนั้นแค่ผ้าผืนหนึ่งเขาอาจจะสนุกละเอามาผูกนะคะ
อืม
กลายมาเป็นเจ้าหญิงนะคะหรือเอามาผูกเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นซุปเปอร์แมนตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมเล่นกับลูกได้
อืม
แล้วก็
อืม
เราเพิ่มบ้างไม่ใช่เราเล่นแทน หรือสั่งให้ลูกเล่นแบบเรานะคะ แค่นี้ก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาการที่ดีแล้วค่ะ
การเล่นให้สนุกเล่นอย่างไรแล้วที่สำคัญก็คือว่าเราดูน้องว่าจะเล่นอะไรเล่นของคุณพ่อคุณแม่มีประโยชน์เสมอถ้าเล่นเป็นอย่างที่คุณหมอสุวิมลบอกนะคะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับแพทย์หญิงสุวิมลชีวมงคลกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพัฒนาการเด็กนะคะน้องๆเก่งแน่ถ้ามีคุณหมอสุวิมลนะคะขอบคุณมากค่ะ
Love and care ด้วยรักและห่วงใย